ในตอนที่กริฟฟิธได้บุกเข้าไปล่วงเกินเจ้าหญิงชาร์ลอตแห่งอาณาจักรมิดแลนด์ มันก็ได้ทำให้เหล่ากองพันเหยี่ยวของเขาต้องรับผลของการกระทำตามไปด้วย จากอัศวินสูงส่งวีรบุรุษผู้จบสงคราม100 ปี ทั้งหมดกลายเป็นซะยิ่งกว่ากบฏผู้ทรยศอาณาจักร โดนตามล่าจนสุดขอบฟ้า ส่วนกรีฟีสก็โดนบทลงโทษที่โหดร้ายที่สุดสำหรับเขา ในวันนี้เดี๋ยวผม The Codex จะพามาดูความทรมานของกรีฟีสกัน จุดเริ่มต้นการทรมานของกรีฟิธนั้นในแง่หนึ่งมันก็ยังไม่ใช่ตอนที่เขาโดนทรมานใต้หอคอยแห่งการกำเนิดใหม่ซะทีเดียว แต่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว ในสมัยเด็กกรีฟิธตัวเขาชอบวิ่งเล่นกับพวกพ้องของเขา เหล่าเด็กๆไร้บ้านที่อยู่ตามท้องถนน คอยเก็บขยะเครื่องประดับต่างๆนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ หากแต่ลึกๆแล้วตัวกรีฟิธ เขาไม่ได้ต้องการแค่นั้น จะด้วยความโลภความทะเยอทะยาน หรือมันมีอะไรบางอย่างมากำหนดไว้แล้ว จะเพราะสิ่งใดก็ตาม เขาไม่เคยรู้สึกพอกับสิ่งที่มีอยู่เลย จุดเริ่มต้นความฝันของเขา มันเกิดขึ้นภายในตอกซอยที่มืดไปด้วยเงาของอบายมุขกรีฟิธได้เห็นปราสาทที่ถูกแสงแดดส่องสว่าง ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า และณจุดนั้นเอง ความทรมานของกรีฟิธก็ได้เริ่มขึ้น ความฝัน ความต้องการ ปรากฏอยู่ในจิตใจของเด็กน้อย ตัดสินใจได้ว่า การมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง มันคือชัยชนะที่แท้จริงของเขา กรีฟิธได้ตกอยู่ภายใต้ความทรมานโดยไม่รู้ตัว ไม่ทราบว่าความต้องการนี้ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการมาจริงๆ หรือมันมีอะไรบางอย่าง กำหนดให้เป็นแบบนั้นมาก่อนหน้านี้แล้ว จะยังไงก็ตาม นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป การตกเป็นทาสความทะเยอทะยานนี้ มันก็ได้ทำให้กรีฟิธ พร้อมจะสละทุกอย่างให้กับมัน ศักดิ์ศรี ร่างกายตนเอง ทุกอย่างเพื่อให้ได้ปราสาทนั้นมาครอบครอง เป็นความทรมานที่แสนหอมหวาน เป็นความทรมานที่ตัวเขาไม่เคยนึกถึง และเป็นสิ่งที่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความทรมานด้านร่างกาย ที่เขาจะได้พบเจอในอนาคต ตรงจุดนี้มันเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่า causality คล้ายกับโชคชะตาครับที่ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว แต่ causality มันจะให้อารมณ์เหมือนกับบ่วงกรรมมากกว่า เป็นเหตุการณ์ จุดกำหนด การตัดสินใจเล็กๆ ที่จะเย้ายงถักทอจนส่งผลต่อทุกอย่างในอนาคต เพราะกรีฟิธตัดสินใจแบบนี้ ในอนาคตเขาถึงได้รับผลแบบนี้ จะเรียกว่าโชคชะตา มันคือภาพรวมของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจาก causality ก็ได้ โดยเพื่อทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริง กรีฟิธได้ออกเดินทางผันตัวเป็นทหารรับจ้าง คอยหาทางไต่เต้า ซึ่งผลจากการกระทำนี้ มันก็ได้ดึงดูดผู้คนที่ได้รับการช่วยเหลือ หรือเหล่าบุคคลที่ศรัทธาในความเก่งกาจพรสวรรค์ของตัวกรีฟิธมาร่วมทางด้วย เกิดเป็นกองโจรขนาดไม่ใหญ่มาก ทว่ายิ่งกรีฟิธหาทางทำตามความฝันของตัวเองมากเท่าไหร่ แสงที่มันส่องสว่าง มันก็ยิ่งเจิดจ้ามากเท่านั้น กลุ่มของเขากลายเป็นกลุ่มทหารรับจ้างมากฝีมือที่เรียกกันว่ากองพันเหยี่ยว อย่างไรก็ตาม แม้ตัวกรีฟิธจะมีทั้งรูปลักษณ์ดั่งเจ้าชาย ความชาญฉลาด ความทะเยอทะยาน ความสามารถในการต่อสู้ ถึงจะเป็นขนาดนั้นแล้ว แต่ตัวกรีฟิธก็ทราบดีว่าแค่นี้มันไม่ใกล้เคียงที่จะทำให้เขาวิ่งไปถึงปราสาทนั้นได้ใกล้ขึ้นเลย สิ่งสำคัญที่เขาต้องมีในตอนนี้คือเงินทุน ที่มันจะเป็นบันไดช่วยเขาไปถึงความฝันนั้นได้ ทว่าแค่อาศัยการรับจ้างเพียงอย่างเดียวมันไม่พอครับ เพื่อให้กลุ่มของเขามันมีทุนในการสู้รบ ตัวกรีฟิธจึงได้ขายตนเองให้กับขุนนางของอาณาจักรทูดอร์หวังทำให้กองพันเหยี่ยวของเขามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มีโอกาสรอดมากขึ้น ซึ่งผิวเผิน การกระทำนี้ของกรีฟิธมันจะดูเหมือนกับว่าตัวเขายอมเสียสละตัวเองเพื่อพวกพ้องนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนในกลุ่มต้องตายในสนามรบ แต่ผมมองว่าการเสียสละในครั้งนี้มันก็ไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากเป็นผลลัพธ์ของความทะเยอทะยานของเขา ตลอดมาตัวกรีฟิธเขามีความเชื่อเรื่องอิสรภาพมาโดยตลอดครับ ตัวเขาไม่เคยบังคับให้คนมาติดตามเขามารับใช้เขา นี่ฉันช่วยแกนะ เพราะงั้นแกจะต้องมารับใช้ฉัน ตัวกรีฟิธเขาไม่เคยมีความคิดแบบนั้น ไม่บังคับใคร ไม่เคยแม้จะเอ่ยปากขอ ทหารทุกคนในกองพันเหยี่ยวล้วนแล้วแต่ติดตามกรีฟิธด้วยความศรัทธา ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือแคสกาครับ หลังจากที่กรีฟิธช่วยเธอมากรีฟิธเขาบอกกับแคสกาไปว่าจะทำอะไรก็ทำ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ผมเลยคิดว่าการที่กรีฟิธขาย มันก็ไม่ได้มาจากความเป็นห่วงพวกพ้อง แต่มันมาจากความต้องการของตัวเขาเองต่างหากที่ปล่อยให้เป็นแบบนั้น จริงๆด้วยความสามารถของกรีฟิธมันมีทางเลือกอื่นเยอะแยะครับ เขาเพียงแค่เห็นว่าวิธีนี้มันเร็วมากที่สุดเท่านั้นเอง เป็นผลลัพธ์ของความทะเยอทะยาน เพื่อไปถึงความฝันของตนเองได้ง่ายมากขึ้น กองพันเหยี่ยวของเขาต้องแข็งแกร่งมากขึ้น และเพื่อการนั้นแล้วตัวกรีฟิธก็ยอมทำทุกอย่าง บอกผมทีครับว่านี่มันทรมานไหม อย่างไรก็ตาม ถ้าทุกอย่างมันยังคงดำเนินไปแบบนี้ ผมก็มองว่ามันก็คงอีกไม่นานเกินรอครับ ที่ความฝันของเขามันจะเป็นจริง จนกระทั่ง ระหว่างภารกิจป้องกันป้อมปราการกรีฟิธเขาได้พบเจอกับตัวแปรที่จะส่งผลต่อความฝันของเขา เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป คือการที่กรีฟิธได้พบเจอกับกัส ณ เวลานั้นไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลใด จากเดิมที่ตัวกรีฟิธเขาไม่เคยสนใจอะไรเลย นอกจากความฝันของตนเอง ตัวเขากลับเกิดความสนใจในตัวกัสขึ้นมา ซึ่งในตอนแรกเราก็ไม่ทราบหรอกครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร จนกระทั่งทั้งสองฝ่ายได้ประมือกัน ตัวกรีฟิธเขาชอบสไตล์การต่อสู้ของกัสครับ ที่ไม่สนชีวิตตัวเอง พร้อมแลกในดาบดาบเดียว ตัวกรีฟิธเลยอยากได้กัสมาร่วมกลุ่ม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดกับใครมาก่อน มันเป็นครั้งแรกที่กรีฟิธเอ่ยปากชวน อยากได้แม้กระทั่งยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองครับ คือในการดวลนั้นตัวกรีฟิธได้วางเดิมพันไว้ ถ้าหากเขาชนะ กัสจะต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของกองพันเหยี่ยว แต่ถ้าหากเขาแพ้กัสจะฆ่าเขาก็ได้ คุณเห็นไหมครับว่ากัสมีอิทธิพลกับกรีฟีสมากแค่ไหน เพื่อให้ได้กัสมาแล้วกรีฟีสเขายอมเสี่ยงแม้กระทั่งความฝันของตัวเอง และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียว หลังจากที่กรีฟีสได้กัสมา มันก็เหมือนเป็นจุดที่ทำให้กองพันเหยี่ยวของเขามันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ที่มันก็จะส่งผลทำให้ตัวเขาเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นเช่นเดียวกัน อย่างที่เราเห็นชัดที่สุด ก็คือหลังจากที่กองพันเหยี่ยวสามารถขับไล่กองอัศวินของทูดอร์ไปได้ ในตอนนั้นมันได้ทำให้พวกเขากลายเป็นทหารเต็มตัวของอาณาจักรครับ โดยเฉพาะกรีฟีสที่ได้ติดยศอัศวินนำกำลังเข้าต่อสู้ในสงคราม100 ปี และภายในสงครามนี้เอง มันก็คือตอนที่เราเห็นว่าสำหรับกรีฟีสแล้วกัสสำคัญมากขนาดไหน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ทหารได้หายตัวไปหลังจากที่เข้าไปในฐานที่มั่นของทูดอร์ กัสด้วยความเป็นห่วงจึงได้บุกเดี่ยวเข้าไปภายในนั้น เป็นตอนที่กัสได้เจอกับซอสนักรบอมตะ ที่ตัวตนของมันเป็นเหมือนกับเรื่องเล่ารอบกองไฟของทหารรับจ้าง และการเผชิญหน้าครั้งนี้ มันก็ทำให้ตัวกัสทราบว่าซอสไม่ใช่มนุษย์ และเขาคงไม่สามารถรอดจากศึกนี้ไปได้ ทว่าระหว่างที่ตัวกัสเกือบจะโดนสังหารกรีฟิธก็ได้พากำลังเข้ามาช่วย อย่างไรก็ตาม แม้กรีฟิธกับกัสจะร่วมมือกัน แต่มันก็ไม่มีท่าทีที่ทั้งสองจะสามารถโค่นปีศาจตัวนี้ลงได้ กระทั่งเมื่อเขาอยู่ระหว่างความเป็นความตายครับ ซอสได้เหลือบไปเห็นสร้อยคอของกรีฟิธ มันจึงได้บินหายไป พร้อมกับทิ้งคำเตือนไว้ว่า เมื่อสุริยคราสปรากฏ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝันของชายผู้นี้พังทลาย เมื่อนั้นพวกกัสจะต้องเจอกับความตายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง การเสี่ยงชีวิตของตัวเองในครั้งนี้ มันไม่ได้มีแค่ตัวกัสคนเดียวเท่านั้นครับที่สัมผัสได้ แคสกาคือหนึ่งในคนที่รู้สึกถึงสิ่งนี้มาตั้งแต่แรก เธอสังเกตเห็น เวลาปกติกรีฟิธจะเป็นเหมือนกับยอดคน ฉลาดรอบคอบ มีแผน ไม่ทำอะไรบูมบาม ทว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเรื่องของกัส กรีฟิธจะพลิกกลายเป็นคนละคน ไม่สนไม่คิดอะไร ไม่ห่วงชีวิตตัวเอง กัสเคยถามไปเหมือนกันครับ ก็หลังจากที่เจอซอสนั่นแหละ ว่าทำไมกรีฟิธถึงต้องช่วยเขาที่เป็นแค่ทหารคนหนึ่ง ทว่าสิ่งที่ได้กลับมา มันดันเป็นคำถาม ว่าตัวเขาจำเป็นจะต้องมีเหตุผลทุกครั้งเลยจริงหรอ เพื่อที่จะเสี่ยงชีวิตไปช่วยกัส แน่นอนว่าตลอดการเดินทางตามความฝันของกรีฟิธมันจะไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรคเลย กลับกัน มันมีคนที่เห็นว่ากรีฟิธเป็นภัยอยู่มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขากลายเป็นทหารของอาณาจักร ในช่วงหนึ่ง หลังจากที่กรีฟิธได้รู้จักกับชาร์ลอตตัวเขาได้ถูกลอบสังหารครับ โดยลูกดอกยาพิษ ทว่าโชคดีที่ตัวลูกดอกนั้น มันดันไปโดนสร้อยคอของเขา กรีฟิธจึงรอดมาได้ โดยกรีฟิธเขาทราบดีอยู่แล้วว่านี่มันเป็นฝีมือใคร ตัวเขาจึงมอบหน้าที่ให้กัสไปลอบสังหารจูเลียส น้องชายของราชามิดแลนด์ ซึ่งในภารกิจนี้กัสเขาได้เผลอพลั้งมือสังหารลูกชายของจูเลียสไปด้วย โดยแน่นอนว่านี่จะไม่ใช่งานสกปรกชิ้นสุดท้ายที่กรีฟีสจะให้กัสทำเอาจริงๆงานต่อไปมันก็ไม่นานหลังจากนี้ครับ มันเป็นช่วงหลังจากที่กรีฟีสหยุดสงครามได้ ในตอนนั้นเขาวางแผนสังหารศัตรูทางการเมืองของตัวเองในคราวเดียว โดยการลักพาตัวลูกของหนึ่งในนั้นมาเตรียมซ้อนแผนทำให้เขาทราบว่าอีกฝั่งนำโดยราชินีจะวางยาพิษเขาในแก้วน้ำกรีฟีสเลยสับเปลี่ยนตัวยานั้นทำให้เขาหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะหลอกให้อีกฝั่งตายใจและถือโอกาสเมื่อพวกมันรวมตัวกัสก็จะเผาพวกมันทั้งเป็น โดยในตอนหลังกรีฟิธเขาได้ถามกัสไปเหมือนกันครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันโหดร้ายหรือเปล่า กัสก็ตอบไปว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งเพื่อทำให้ฝันของกรีฟิธเป็นจริงเป็นคำตอบที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้กรีฟิธยึดมั่นในความฝันของตัวเองมากยิ่งขึ้น ตลอดมาเพื่อความฝันของตัวเองกรีฟิธ เขาได้สังหารคนไปมากมายครับเราได้เห็นสิ่งนี้ผ่านนิมิตช่วงเกิดสุริยคราสเปรียบเทียบสิ่งที่เขาทำเป็นกองศพที่ทับถมขึ้นไปยังปราสาท แม้เขาจะรู้สึกผิดแต่กรีฟิธก็จะไม่หยุดจนกว่าเขาจะได้อาณาจักรของตัวเองมาครอบครอง มันให้อารมณ์เหมือนกับมันสายเกินกว่าจะหยุดแล้วถ้าเขาหยุดตอนนี้ทุกอย่างมันจะเสียเปล่าและกรีฟิธยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ ตอกย้ำเราเหลือเกินครับว่าความฝันมันคือโซ่ตรวนของกรีฟิธเองนั่นแหละ ถ้าผมบอกว่าทุกอย่างที่กรีฟิธเผชิญมาตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้มันไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดทุกท่านจะเชื่อไหมครับ การเผชิญหน้ากับการลอบสังหารการโดนราชินีแห่งอาณาจักรต่อต้านศัตรูมากมายที่จะเอาชีวิตเขาทุกอย่างมันไม่ใช่อุปสรรคที่หนักหนาอะไรเลยสำหรับกรีฟิธด้วยความสามารถของเขาสุดท้ายแล้วกรีฟิธจะผ่านมันไปได้ ทว่าอุปสรรคจริงๆที่มันขวางระหว่างเขากับปราสาทอยู่มันดันเป็นตัวกัสต่างหากทุกคนคงทราบดีสำหรับกรีฟิธแล้วกัสเป็นมากกว่าทหารคนหนึ่ง แม้พูดได้ไม่เต็มปากว่าเป็นเพื่อนไหมแต่ถ้าดูจากการกระทำ กัสเป็นมากกว่านั้นแน่นอนทว่ากัสเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ ช่วงหลังจากที่กัสเขากลับมาจากการลอบสังหารจูเลียส ในตอนนั้นเขาได้ยินกรีฟิธพูดกับเจ้าหญิง ว่าเพื่อนในมุมมองของเขามันเป็นยังไง สำหรับตัวกรีฟิธแล้วเพื่อนคือคนที่ทัดเทียมกับตัวเขา เราได้เห็นทางคำพูดและการเปรียบเปรยของภาพครับตัวกรีฟิธอยู่ด้านบนคู่กับเจ้าหญิงส่วนกัสก็อยู่ด้านล่างของบันได เราไม่รู้ว่าที่กรีฟิธพูดไปแบบนี้เพราะเขาคิดว่ากัสอยู่ทัดเทียมกับเขาจริงๆหรือคำว่าทัดเทียมนี้มันหมายถึงการที่กัสอยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดหรือเขาอาจจะพูดแบบนั้นไปเพราะต้องการสื่อให้เจ้าหญิงคิดว่าเขากับเธอไม่ใช่เพื่อนกัน จะยังไงก็ตามสิ่งนี้ มันทำให้กัสเริ่มไม่มองว่ากรีฟิธเป็นเพื่อนของเขาครับแต่มองเป็นจุดหมายที่เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเพื่อที่เขาจะเรียกตัวเองได้เต็มปากว่าเป็นเพื่อนของกรีฟิธ ซึ่งจุดนี้มันเป็นหนึ่งใน causality ที่สำคัญมากๆที่จะส่งผลกับอนาคต ถ้าตัวกัสไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูด กัสก็อาจจะคิดว่าตัวกรีฟิธเป็นเพื่อนของเขาอยู่แล้วแต่นี่เมื่อเขาได้ยิน มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวกัสตัดสินใจออกจากกองพันเหยี่ยวเพื่อตามหาความฝันของตัวเองและยืนเคียงข้างกรีฟิธอย่างเต็มภาคภูมิ แต่ดูเหมือนกับว่าการจากลานี้มันจะเป็นไปไม่สวยเท่าไหร่ครับ การกระทำของกรีฟีสมันบอกให้เราทราบเลยว่าสำหรับเขาแล้วกัสเป็นมากกว่าเพื่อนจริงๆ ตัวเขาไม่ยอมปล่อยกัสไปไหนแน่ บอกไปตั้งแต่ตอนที่ได้กัสมาแล้วว่ากัสคือของของเขา และเขาจะไม่ยอมเสียมันไปเป็นอันขาด กรีฟีสจึงได้ท้าดวลกับกัสครับ ถ้าอยากออกก็ต้องชนะ แต่ถ้าแพ้ก็ตายอยู่ตรงนี้ คือสำหรับกรีฟิธแล้ว เขายอมทำลายของของตัวเองดีกว่าปล่อยมันไป อย่างไรก็ตามครับการสู้กันในครั้งนี้มันไม่เหมือนในอดีต ตัวกัสไม่ใช่เด็กคนเดิมที่สู้อย่างไม่คิดชีวิต มันเลยทำให้กรีฟิธพ่ายแพ้ไป ผมเดาว่านี่มันน่าจะเป็นครั้งแรกที่กรีฟิธได้ลิ้มรสความรู้สึกของการสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไป มันเลยทำให้ตัวเขาหลังจากนี้ คือพังไปเลย แคสกาเธอบอกกับเราในตอนหลังครับ ถึงแม้ภายนอกตัวกรีฟิธจะเป็นเหมือนกับผู้นำที่ทำได้ทุกอย่างไม่ต้องพึ่งใครเป็นผู้ไร้เทียมทาน ทว่าจริงๆแล้ว สาเหตุที่มันเป็นแบบนั้น มันก็เพราะมีกัสอยู่เคียงข้าง ที่เมื่อตัวกัสจากไปแล้วกรีฟิธก็ทำอะไรไม่ได้อีกเลย คุณเคยได้ยินคำพูดของพวกคู่อะไรแบบนั้นไหมครับ ที่บอกว่าขอแค่มีเจ้าอยู่เคียงข้างข้าก็รู้สึกเหมือนกับว่าสามารถทำได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดข้าได้ เมื่ออยู่คู่กันทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับกรีฟิธแล้วกัสเป็นแบบนั้นเลย ในการเปรียบเปยทุกครั้งเราจะเทียบความฝันของกรีฟิธกับปราสาทที่เขาเห็นในวัยเด็กครับทว่าในความจริงแล้วความฝันของกรีฟิธมันไม่ใช่การมีปราสาทเป็นของตัวเอง สิ่งที่เขาต้องการคืออยากได้อาณาจักรเป็นของตัวเองต่างหาก ที่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่จริงอยู่ดี จากปากของกัสนะครับ ความต้องการของกรีฟิธเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด เราอาจมองมันเป็นทั้งความโลภความทะเยอทะยาน แต่นี่มันก็คือความฝันที่แท้จริงของเขา ไปให้สูงขึ้นและสูงขึ้นเรื่อยๆ การครองอาณาจักรมันเป็นแค่เสี้ยวเดียว หรือหนึ่งในวิธีการที่จะทำตามความฝันของเขาเท่านั้น โดยทุกคนในกองพันเดี่ยวเขาทราบดีครับ ถ้ากรีฟิธอยากไปให้ถึงฝันเร็วๆ เขาก็ต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงชาลอตทว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมเชื่อว่ากรีฟิธเขาทราบเรื่องนี้อยู่แล้ว และทราบด้วยว่าเจ้าหญิงชาลอตมีใจให้เขาทว่ากรีฟิธกลับไม่แสดงความสนใจใดๆเลย เขาน่าจะทราบดีว่าการใช้ทางลัดนี้มันอันตรายมากขนาดไหน เผื่อใครไม่ทราบ ขุนนางที่เขาเคยขายคือคนคนเดียวกับที่เขาสังหารไปเพื่อจบสงคราม ตัวกรีฟิธจึงไม่อยากใช้ทางลัดนี้ครับ กระทั่งตอนที่กัสจากไป กรีฟิธในตอนนี้เนี่ยคือเขาไม่คิดแบบนั้นแล้ว เขาจะทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงฝันเร็วขึ้น มันเลยทำให้สุดท้ายแล้วตัวกรีฟิธได้ไปร่วมเตียงกับเจ้าหญิงชาลอตในคืนที่กัสจากไป และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความทรมานของเขา การกระทำนั้นมันทำให้ตัวกริฟฟิธถูกราชาแห่งมิดแลนด์ตีตราว่าเป็นกบฏ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเพราะเขาล่วงเกินเจ้าหญิงแต่อย่างใดนะครับแต่เพราะว่าราชามิดแลนด์อิจฉาต่างหาก เขามีอารมณ์เกินเลยกับลูกตัวเองและเขาไม่พอใจที่กริฟฟิธทำแบบนั้น ราชาเลยสั่งให้กริฟฟิธต้องรับโทษในฐานะของกบฏพร้อมกับไล่ต้อนไล่จับทุกคนในกองพันเหยี่ยวมารับโทษด้วย โดยสิ่งที่กริฟฟิธต้องเผชิญคือการถูกขังอยู่ภายใต้หอคอยแห่งการกำเนิดใหม่เป็นหอคอยที่สร้างขึ้นมาทับซากเมืองเก่าถูกขังอยู่ณจุดที่ลึกที่สุดไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน และถูกทรมานทุกวันนานเป็นปี เราไม่ทราบว่าราชามิดแลนด์สั่งอะไรยังไงนะครับแต่เท่าที่ดูเขาน่าจะบอกกับนักทรมานว่าทำในสิ่งที่ต้องการ สำหรับนักทรมานผู้นี้แล้วการได้มาทรมานกรีฟิธมันเป็นเหมือนกับความฝันที่เป็นจริงครับ ร่างกายของกรีฟิธเนี่ยมันเป็นหนึ่งในล้านที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้แตะต้องมันเลยทำให้ตัวกรีฟิธโดนทรมานหนักมากๆหนักกว่านักโทษทุกคนที่อยู่ที่นั่น เรื่องรายละเอียดไม่ได้มีบอกไว้เยอะมากนักครับซึ่งในช่วงระหว่างนี้มันคือช่วงที่กรีฟิธนั่งทบทวนกับความฝันและกัสครับ เขาสงสัยว่าทำไมคนที่เขาควรจะควบคุมได้อยู่ในกำมือถึงมีอิทธิพลกับเขามากขนาดนี้ พร้อมทั้งยังได้เห็นนิมิตของเทวทูตสี่ตนที่มาบอกกับเขาว่าตัวกรีฟิธคือหนึ่งในพวกมันเรียกเขาว่าราชาแห่งความปรารถนาอันศักดิ์สิทธิ์ โดยกรีฟิธต้องทนอยู่แบบนี้เป็นปีครับจนกองพันเหยี่ยวรวมถึงตัวกัสได้มาช่วย เราได้เห็นด้วยว่ากัสเขารู้สึกผิดกับกรีฟิธมากขนาดไหนเขาไม่คิดว่าการที่เขาไปมันจะสร้างผลกระทบอะไรแบบนี้ได้ และหลังจากได้เห็นใบหน้าของกรีฟิธตัวกัสก็ไม่กล้าแม้แต่จะให้แคสกามาดู โดยถึงแม้สุดท้ายแล้วพวกเขาจะสามารถช่วยกรีฟิธออกมาได้นะครับแต่ณตอนนี้กองพันเหยี่ยวไม่ได้จบลงไปพร้อมกับกรีฟิธแล้ว ในตอนที่ทุกคนปลอดภัยจากการตามล่ามันเป็นช่วงที่เราได้เห็นตัวตนจริงๆของกรีฟิธแบบชัดเจนครับตัวเขาไล่ตามความฝันมาโดยตลอดและจะไม่ยอมหยุด แม้จะอยู่ในสภาพนี้ครับแต่ความต้องการในการไล่ตามความฝันมันก็ยังคงอยู่ไม่รู้ว่ามันเป็นความเพ้อที่ได้รับจากการทรมานหรือเปล่าหรือกรีฟิธยังคงมุ่งมั่นจริงๆตัวเขาได้บังคับรถม้าด้วยปากของตัวเองครับ พามันแล่นไปเรื่อยๆมุ่งหน้าไปยังปราสาทที่เขาเห็นแม้มันจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาทว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไปไม่ถึงอยู่ดีตัวรถพลิกคว่ำทำให้ตัวเขากระเด็นลงไปในทะเลสาบตรงจุดนี้มันคือตอนที่กรีฟิธคิดว่าทุกอย่างมันจบแล้วจริงๆเขาพยายามทำอัตวินิบาตกรรมแต่ด้วยร่างกายแบบนี้มันก็ไม่สำเร็จกระทั่งสร้อยคอที่ได้หายไปตอนโดนทรมานมันก็ได้กลับมาหาเขา สุริยคราสได้ปรากฏขึ้นพร้อมกับปีศาจมากมายด้านหลัง ในตอนนั้นมันคือเฮือกสุดท้ายของกรีฟิธในฐานะผู้นำกองพันเหยี่ยวครับ ตัวเขาพยายามตะโกนบอกทุกคนว่าอย่าเข้ามาใกล้ ทว่าด้วยสภาพแบบนี้ มันก็ไม่มีเสียงออกมาเลยสักแอะเดียวตัวกรีฟิธจึงทำได้แต่คิดในใจเขาบอกกับตัวเองว่าถ้ากัสมาแตะไหล่ของเขาอีก เขาจะไม่แม้เราจะไม่ทราบว่ากรีฟิธเขานึกอะไรแต่ผมมองว่ามันคือเขาจะไม่ปล่อยตัวกัสไปอีกแล้ว ในสุริยคราสนั้น พวกเขาได้เจอกับเหล่า God Hand ที่บอกว่าตัวกรีฟีสคือผู้ที่อัญเชิญพวกมันมา และเป็นผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งเดียวกับพวกมัน ตัวเขาได้รับข้อเสนอครับ ว่าจะกลายเป็นหนึ่งใน God Hand เพื่อให้ได้พลังในการทำตามความฝัน หรือจะปฏิเสธและฝังกลบความฝันของตัวเองเอาไว้ ในตอนแรกตัวกรีฟีสนั้นได้เห็นนิมิตว่า ตัวเขาจะเป็นยังไงเมื่อปฏิเสธครับ ตัวเขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข มีแคสกาคอยดูแล ทว่าสิ่งนี้มันก็ไม่ใช่ความฝันของเขา เมื่อได้เห็นภาพของทุกอย่างที่ทำ กองพะเนินของศพมากมาย ตัวกรีฟิตก็ได้ทราบในที่สุด ถ้าหากเขายอมแพ้สำนึกผิดตอนนี้ เส้นทางที่เขาเลือกเดินเพื่อให้ได้ทุกอย่างที่ต้องการ หากเขาขอโทษและกลับตัวตอนนี้ ทุกอย่างที่เขาทำมามันจะสูญเปล่า เส้นทางของเขามันจะจบลงตรงนี้ และเขาจะไม่มีวันสามารถไปถึงปราสาทแห่งนั้นได้ ศพทุกศพที่เขาสังหารไป มันถูกทับถมเพื่อให้กลายเป็นบันไดไปสู่ปราสาทแห่งนั้น และกรีฟีสปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ ข้อเสนอของ God Hand คือการมอบปีกให้กับกรีฟีสครับ เพื่อให้เขาใช้มันบินไปให้ถึงปราสาทแห่งนั้น กรีฟีสเลยตัดสินใจกล่าวถวาย และกลายเป็น God Hand ในที่สุด บางคนคิดว่าการกระทำนี้ของกรีฟีสมันมาจากที่เขาไม่มีทางเลือก ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ใช่ กรีฟีสเขาเลือกได้ แม้ทุกอย่างจะถูกกำหนดโดยพระเจ้า แต่ภายในที่แห่งนี้มันคือทางแยกแห่งโชคชะตา เป็นจุดที่แม้แต่ตัว God Hand ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะงั้นแล้วกรีฟีสเขาเลือกได้เสมอ เพียงแค่สิ่งที่เขาเลือกคือการทำตามความฝันของเขาเท่านั้นเอง โดยหลังจากที่กลายเป็นเฟมโตไป ผมเชื่อว่าตัวกรีฟีสเนี่ยยังคงรู้สึกถึงพันธะที่เขามีกับกัสอยู่ ตัวกรีฟีสใจแคสกาต่อหน้าเขาครับ เหมือนกับที่เขาพยายามทำก่อนหน้านี้ เป็นการกระทำที่ได้สองอย่างในคราวเดียว เขาจะชิงแคสกาไปเหมือนกับที่กัสทำลายความฝันของเขา อีกทั้งมันยังสามารถทำให้กัสไม่มีวันเดินจากเขาไปอีก ในตอนนี้กัสจะกลายเป็นฝ่ายไล่ตามเขาแทน โดยสุดท้ายแล้วเมื่อเฟมโตกำเนิดใหม่เป็นกริฟฟิธอีกครั้ง ตัวเขาก็มุ่งหน้าทำตามความฝันต่อ แม้จะได้เจอกับกัสแล้ว เขาก็ยังบอกไว้อยู่ดีว่านี่คือตัวตนของเขา และมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด เขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อความฝัน ในช่วงล่าสุดนี้นะครับ ความฝันของกริฟฟิธมาสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้ว ได้แต่งงานกับชาร์ลอตทำให้เขากลายเป็นราชาแห่งมิดแลนด์ และเมื่อปราบกานิสกะลงได้ ตัวกริฟฟิธก็ได้เมืองเป็นของตัวเองด้วยฟาโคเนียที่เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ทว่าอย่างที่บอกกริฟฟิธเขายังไม่พอใจกับแค่นี้ครับ ตัวเขาจะดำเนินรอยตามไกสลิกมหาราชาในอดีต รวบรวมทุกอาณาจักรเป็นปึกแผ่น กล่าวคือความต้องการของกริฟฟิธมันคือการครองทั้งทวีปและทั้งโลกเลยในที่สุด ตลกร้ายครับ แม้กริฟฟิธจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เป็นหนึ่งใน God Hand เทพผู้สูงส่ง มีพลังเหนือจินตนาการ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาสู่ร่างเนื้อ เป็นมนุษย์ที่ถูกพันธนาการโดยโซ่ตรวนที่ชื่อความฝันเช่นเดิม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วย สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ